สถาปัตยกรรมและศิลปกรรมพระวิหารวัดมัชฌิมาวาสหรือวัดกลาง วัดมัชฌิมาวาสเดิมชื่อวัดเลียบ วัดกลาง วัดยายศรีจันทร์ เมื่อ 400 ปีมาแล้วยายศรีจันทร์ คฤหบดีผู้มั่งคั่งในเมืองสงขลา ได้อุทิศเงินสร้างขึ้น ต่อมาประชาชนพากันเรียกว่าวัดกลาง มีผู้สร้างวัดในจังหวัดสงขลาขึ้นทางทิศเหนือของวัด หนึ่งชื่อวัดเลียบ แลทิศใต้สร้างอีกวัดหนึ่งชื่อวัดโพธิ์ ชาวสงขลาจึงเรียกวัดยายศรีจันทร์ว่าวัดกลาง พ.ศ. 2431 พระเจ้าน้องยาเธอกรมหมื่นวชิรญาณวโรรส เสด็จเมืองสงขลาทรงเปลี่ยนชื่อวัดเป็นภาษาบาลีว่าวัดมัชฌิมาวาส เนื่องจากเป็นวัดสำคัญของจังหวัดสงขลา ทั้งเป็นวัดที่ผู้สำเร็จราชการเมืองสงขลาใช้เป็นสถานที่ประกอบพิธีถือน้ำพระพิพัฒน์สัตยา ต่อมาในรัชกาลที่ 6 จึงทรงโปรดเกล้าให้ยกฐานะขึ้นเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดวรวิหาร
有的烦恼好吉祥啊龙年中秋
เป็นสถาปัตยกรรมแบบพระราชนิยมทรงเก๋งจีนผสมตะวันตก โดยมีอาคารทรงเก๋งจีนแต่ส่วนประตูหน้าต่างมีรูปทรงเว้าโค้งแบบตะวันตก ภาพแกะสลักรูปพุทธประวัติธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร พระพุทธเจ้าทรงแสดงแก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเรียกว่าธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร แปลว่าประสูติแห่งการหมุนวงล้อธรรม ซึ่งหลังจากปฐมเทศนาหรือเทศนากัณฑ์แรกที่พระองค์ทรงแสดงจบลง พระอัญญาโกณฑัญญะก็ได้เห็นดวงตาธรรมสำเร็จเป็นพระโสดาบัน จึงขออุปสมบทเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าก็ได้ประทานอุปสมบทให้ด้วยวิธีที่เรียกว่าเอหิภิกขุอุปสัมปทา พระโกณฑัญญะจึงได้เป็นพระอริยสงฆ์องค์แรกในพระพุทธศาสนาต่อมา พระวัปปะ พระภันทิยะ พระมหานามะ พระอัสสชิ ก็ได้เห็นดวงตาธรรมและได้อุปสมบทตามลำดับ ต่อไปจะเป็นสิงห์คู่หน้าประตูพระวิหารสิงโต เป็นสัญลักษณ์ของมงคล ชาวจีนนิยมใช้สิงโตเป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจบารมีและยังใช้ในความหมายของการคุ้มครองปกป้อง จึงนิยมวางสิงโตไว้หน้าประตูทางเข้าเพราะไม่ใช่แค่การปกป้องคุ้มครอง แต่ยังบ่งบอกถึงบารมีและอำนาจฐานะผู้เป็นเจ้าของสถานที่ ลักษณะสิงโตตัวผู้ใต้กรงเล็บจะเล่นลูกบอล ส่วนสิงโตตัวเมียจะมีลูกสิงโตตัวเล็กอยู่เสมอ ต่อไปก็จะเป็นภาพแกะสลักรูปพุทธประวัติ พระพุทธเจ้าเสด็จไปจำพรรษาณป่าเลไล เป็นตอนที่พระพุทธเจ้าเสด็จไปจำพรรษาในป่าโดยลำพัง พระองค์ด้วยอำนาจพุทธบารมี และพระเมตตาของพระพุทธเจ้า ลิงและช้างชื่อป่าเลไลได้เข้ามาอุปัฏฐากพระพุทธเจ้า เข้ามาปรนนิบัติถวายพระพุทธเจ้า ลิงแอบดูอยู่บนต้นไม้เห็นพระพุทธเจ้าทรงฉันรวงผึ้งของตน ก็ดีใจกระโดดโลดเต้นบนกิ่งไม้ จนพลัดตกลงมาถูกตอไม้แหลมเสียบท้องทะลุตาย เมื่อออกพรรษาชาวบ้านได้ส่งผู้แทนไปกราบทูลพระพุทธเจ้าเสด็จกลับเข้าเมือง ช้างป่าเลไลอาลัยพระพุทธเจ้าหนักหนา เดินตามพระพุทธเจ้าออกจากป่า ทำท่าจะตามเข้าไปในเมืองด้วย พระพุทธเจ้าจึงทรงหันไปตรัสบอกช้างว่าป่าเลไลถิ่นของเธอหมดแต่นี้
这个吉祥的龙年，中秋的月亮格外圆。
ไปเป็นถิ่นที่อยู่ของมนุษย์ ซึ่งเป็นภัยต่อสัตว์เดรัจฉานเช่นเธอ เธอไปด้วยไม่ได้หรอก ช้างป่าเลไลยืนร้องไห้เสียใจไม่กล้าเดินตามพระพุทธเจ้า พอพระพุทธเจ้าลับสายตาก็เลยอกแตกตายอยู่ณที่นั้น คัมภีร์บอกว่าทั้งลิงและช้างตายแล้วไปเกิดเป็นเทพบุตรอยู่ที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์
龙儿开心地盘旋在云端，吃着香甜的月饼，欢歌。